ครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ₺าเพลิน OFFICIAL มาแล้วครับมาแต่หาหมอแล้ว ป๊าด
ว้ายคืองามแท้
เอาเบิ่งอีกกล่องหนึงเบิ่ง
แม่ คือสวยแท้ ถ่ายได้บ่จ้า
ไปได้
ป๊าดมามามาเพิ่นให้ถ่ายอยู่ มาละเพิ่นให้ถ่ายอยู่
มาอีกแล้ว
แม่
สามสี่สูตรเลยบ่
โอ้ คุณพจน์นะบ่
สอง
พจน์น่ะใช่ไหม
คุ้มค่าได้พี่น้องกลุ่มปิดนี่ได้เห็นทุกมื้อคือได้เห็นชุดใหม่น้องอิงทุกมื้อเลย
ที่สำคัญที่สุดมื้อแลง พระเอก น้องครูเพชรบ้านแพงขึ้นเวที
เอาอันนี้เว้าเรื่องจริงคือเว้าเล่นเว้าอีหลีเว้าพี่น้อง FC ฟัง
เอ้าถาม ถามคอยโพสเลยดิ
บ่ทันได้เห็นยืนยันในคลิปดิ
ยืน8รอบแล้วในคลิปอ่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ว่าอันนี้เรื่องจริง
นั่น
ป้า
เรื่องจริง
ด มาไล่ยี่บ่เข่าหรือสันมือแรงไหม
เข้าแล้ว
เข่าแล้วบ่
มีคนเปย์ละมือหนึ่ง
เรื่องจริงครับสากสาม
สากสาม
มันตัวใหญ่เนาะ
ขึ้นพร้อมพอกันใช่ครับ
โอ้สากอันนั้นบ่สากสาก
สาก อย่าเมื่อเด้อ
ยี่ไปอย่าไปเกิดเป็นยังกันบ่
เอออย่าเมื่อเด้อ
ไปฟ้อนหน้าห้านกันแล้วบ่มือแรงวะ
ป๊าดสวยเนาะมีชุดสวยๆอ่ะ ป๊าดไปหน่อยชุดนี้คืองามแท้
แม่หน่อยตัดมาได้นี่แม่ไม่ยังมือหนองขึ้นมาสีทอง
อันนี้จะเป็น
อุ๊ยอันนี้ก็
แม่มันงามชุดก้อนสีท้องนั่นก็เหลี่ยมยุบๆเนาะ
อันนี้ของแม่หนึ่ง
แม่ชุดนี่ไหม
อันนี้สีทอง
อันนี้ของแม่หนึ่งฤทัย
เออ ป๊าดสีทองไหมโซ่มือแรกบ่ลูกนี่
แม่
อันนี้หัว
อันนั้นก็ของแม่
เปิด
ป๊าดพี่น้องครับ
อันนี้ของแม่หนึ่ง
จักชุดนี่
มารอบนี้ห้าชุด
สี่บ่ หา ชุด
มาทีเดียวหาได้บ่
มันเป็นร้อยชุดบ่ลูก
อ๋ออันนี้คือมีขนพร้อม
เบิ่ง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 เฮา
อันนี้เป็นชุดลำเพลิน
เอารถ
แม่แกะแกะแกะกูต่อ
ชุดลำเพิ่นนี่ <coughs> ใส่รองเพลงธรรมดาได้บ่
ได้อยู่
เออเออเออ
<laughs> ได้บ่มุกเนี่ย
เออเออได้ได้ได้ บ่ทันได้อาบน้ำสิอาบอีกอยู่
เออน่าจะไปสร้างสุดเทพแล้วเศร้า
ใช่ล่ะ
ให้สีสันสุด
ชุดเพชร
เดี๋ยวเรียกยูทูบเพจพอกันใส่ก่อน
จัดไป
เอาผู้เลี้ยงเขากลุ่มครับ
พอครับ
เยดอกอ้อทุ่งท้องกับบทเว่ทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็พบกับชุดใหม่น้องอุ๋งอิง
แม น ชุดใหม่และที่สำคัญที่พิเศษสุด ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
พระเอกเอก
พระเอกเอกหนองคูเพชรบ้านแพง
พระเอกคนอื่นเขาพระเอกธรรมดาดิอันนี้พระเอกเอกนี่
พระเอกดับเบิลพระเอกไหม
โอ้ย
<laughs> เว้ย มาไหน
ป๊าด แต่หางมันก็โอเคแหละ
มาไหนหลายประเด็นบุแรงพระเอกขึ้น
เอกมาไล่หมื่นจ้ะ
เบ้ย
ไงบ่รู้อุ้ย
ขอบคุณมาลัยน้ำใจเด้อครับ
ป๊าด
เอาเดี๋ยว
สุด
ว่าพี่พระเอก
ไม่น้อย ป๊าดนุ่งยุ่งไหม
เดี๋ยว ใครถือกล้องให้มึงล็อกมึง เอาได้
ฟังลำเพลินแล้วมันเสวินหัวใจฟังลำเพลิน
แต่
ไปร้องบ่ได้แต่สิอาสิฟ้อน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ เอ้า
แต่
โอ้สวยมากเลย
อาจสิมีเต้นอยู่แต่ว่าบ่ได้ร้อง
เอาสุดนี่คืองามแท้ ไหนอุ้งอิงหันมาสิ
เอาไปเบิ่งว่าพระเอกที่ฟอดอ้อนประเด็นบุเลี้ยงครับพี่น้องครับ
มาฟ้อนก่อนครับ
ป๊าดสุดนี่พอนุ่น
ขนนกยุงอ่ะ
เอาชุดนี้ให้งามข่อยถืออยู่นี่
เอามาใส่พอแบบเด็ดแล้วลูกเอ้ย
เตะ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 
เอาใส่พ่อกันใช้น่ะ เนี่ยเอาหางให้พ่อกันใช้น่ะ
ถือเนี่ย ถือเนี่ยลูกก็ใส่ให้
อันนี้จะเป็นชุด
เอาก็เป็นแนวนี้ไปเลย
อืมโอ้ย
แต่แน่แต่แน่แต่
อีผากมึงเอ้ย
อยากเลย
นี่ซื้อนี่งาม
ฟ้า
มันก็งามสุดๆนั่นแหละ
งาม
นี
งามสุดๆอีหลี่
สุด
บ่งามสุดๆอีหลี
ใส่ตัวใด
มัน
แม
ขึ้น
งาม
ใส่ตัวนี้
่มึงนะ เอาอุ้งอิงเลือกตัวไหนมื้อแลง
ท่านได้บอกหรอกนั่น
ฮะ
ท่านได้บอกดอก
นั่น
ถ้าได้บอกเดี๋ยวบอกเซอร์ไพรส์
บ่ข่อยซุ่มนั่นแหล้วข่อยว่างาม
ห้าชุดไม่รู้จะใส่ชุดไหนขึ้นคืนนี้ต้องรอดู
ทองสีทอง
เอาชุดละเพียงทันบ่
<laughs>
ได้
หอบเอาความฝันจบแล้วแลนลงมาแต่แลกันแลนลงมาเปลี่ยนชุด
นี่ก็งามเด้เอาสุดนี้ขึ้นก่อน
ใส่
อัน
สอนเนาะมันงามเนาะ
เขาว่าสีทองไหม
อันนี้คืออลังการแท้
อันนี้มีขนนกยุงนำ
ช่วยด้วยช่วยด้วยลูกด้วย
งามตัวนี้มัน
ช่วยอะไรจ๊ะ
อิหยังอีก
ตัวนี้มีนกยุงนำเลย
ยกกล่องให้หน่อยจ้า
อันนี้ชุด
อันนี้ห้อยเลยเอาห้อยขึ้นรถเลยลูกไปเอาไม้แขวนมา
มีนกยุงพอ
สีทอง
ตะวันเอาไม้แขวนเล็กมา
แม่สาว
นี่เด้อนี่เด้อมื้อแลงเด้อชุดนี้งามนี่
มาทีเดียวหาสุดครับหาเป็นบัอก
คร บ
หาสุดครับ มานี่
โอ้ยลูกเอ้ยโจกหัวข่อย ซับหัวข่อย
คนแท้บ่เนี่ยคนเทียม
คนแท้แล้วเนาะ
อาจจะเป็นขนนกเจ้า
โอ้ยเหี้ย
นั่นด้วย
เอา
นั่นด้วยเห็นว่าขั้นช่องบุญแอลมันจะเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง
นกเจ้าเอียงสิมีวงสิ
ฝากแน่ฝากแน่ฝากพี่ฝากน้องเขา
เออ
ช่องเอาเอล
นกยุงแท้เลยนี่
ยุ่งบ่
ยกโยงคนแท้เลย
โอ้นกยุ่งเนาะ
นกเจ้าจังได๋สิมีจังสิ
มันไก่ง่วงบ่
เอาชุดอีหยังนี่
สวัสดีครับก่อน
แม่
มันอยากอายลุงลงแล้ว
น้องเออสวยสวย
อี เนี่ยอีหยังนี่
จักเปิดไหม
อ๋ออันนี้ชุดนี้มานำ
ขออนุญาตนะคะตอนนี้กำลังลื้อ
ลื้อไม่ใช่ลื้อ
ลือ แกบอกกล้องเนี่ยไม่แกให้
แกะ
ข่าวลงคลิป
แย่บาด
โอ้ยตุ๊กตา
เจ้าของไผแน่บาดนี้
จัก จักของไผเป็นของไผ
อันของแม่นี่บ่ต้องให้ดอกเพราะว่าเพิ่นเอาลงแล้ว
เออ
ถ่ายแต่ของแม่นางฤทัยแล้วก็ของ
นี่นี่
แต่เอาชุดสีทองมาดู
FC
เป็นชุดสีทอง
สวย โอ้ยคุณน่ะ
เนี่ยชุดนี้เด้อมื้อแลงเด้อ
ที่แรกเพราะว่ามันโป้เขาก็เลยบอกให้เพิ่นใส่อันนี้ให้ น้องมันก็โป้อยู่
โป้อยู่ได้เฮ้ย ใส่กางเกงเอา
เออมันติดสตรีมก็บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยมันติดสเตย์บ่เป็นหยัง
ผู้ใดเราสร้างเสือมาให้
มื้อแลงใส่ชุดใดเดี๋ยวนี้
ยังไม่บอก
แม
ไม่บอกยังไม่
่
โอ้เสียทีมรถตู้เตี่ย
บอกเสือทีมงาน เสือทีมรถตู้
เบิดละไป
แม่เสือ
อ๋อ เอา
พี่แสนบอกโอ้
แดงชุด
พระเอกน้อยเจอพระเอกใหญ่
แม่สั่งไปนั่นเที่ยวไปส่งประเทศ
อ๋อตัวนี้
จีน
เสื้อทีมรถตู้
แต่ที่ไม่ถูก
นี่ครับ
บ่ตู้ก็หมดสิทธิ์แล้วล่ะ
สนใจอะไร
มาทีเดียวหาชุดเลยหมดเลยครับ
บ่ได้ใส่แล้วล่ะเรา
เราไปนั่งรถตู้แล้ว
เราต้องนั่งเราต้องไปนั่งรถตู้
เราไปนั่งรถตู้แล้วจังสิได้ใส่
ยังไม่ได้ออกรถบัสบ่
เออ
มินิบัสเอาบ่ไปน้ำกันบ่
มีรถบัสอันซื้อแล้ว2 คัน
รถอันสีส้มๆอันสีส้มๆที่เล่นไปเล่นมาสิ
เอาไปจอดไว้ในบ้าน แม่รถหวานเย็นนั่น
แม่น
<laughs>
แล่นผ่านหน้าบ้านอยู่ทุกเช้าจังน้อยก็มาแล้วนี่
มีแฟนด้วย
ฮะ
อ้วนขึ้นบ่หนูอ้วนขึ้นบ่
ฮะ
โอ้ยกาแฟได้กินก่อน กินกาแฟดีกว่า นี่ไงกาแฟแบบนี้นี่
ขอบคุณครับ
ป๊าด
พอหักแม่หักเนาะ
ขอบคุณความรักความแพง
ครับทรง
พ่อฮักแม่หน่อยนี่ล่ะตา
เอาบ่
<laughs> เออ
แม่น
แม่ฮะมีแล้ว
เอากันดีกับแม่หักแม่กับ
เออ
แม่ฮักนี่ล่ะตัดนี่
เออแม่ฮัก
แต่ว่าตัวนี้พ่อแม่ฮักอยู่
พี่เตาเอาบ่ พี่เตาบ่จ้ะ
เอาแน่เอาแน่
ขอบคุณแม่หนึ่งฤทัยน้ำครับ
เอาให้แน่แก้วหนึ่ง แต่ว่าใส่น้ำผึ้งด้วยนะ
300
เอามาใส่นี่
มึงหนึ่ง
โอ้ยเขาบ่โดนเขาได้ดอก
มึง ได้
บ้า
300กีบ
เอาหนังกระติกต่อไทย
ตัวนี้ก็งามน้องยุ่ง
งามนกยูงก็งาม ป๊าดข้อยว่าชุดนี้แล้วมื้อแลงนี่คือนี่ เนาะ
มีไม่
เอาจะให้แพ้วครับพี่น้องครับไปปั่นวิวต่อ
พอกันใช่ ทุกเพจพอกันใช่จังหวะ
ห้วยหมื่นกว่าบาทพู้นล่ะเนาะเฉพาะโครงน่ะ8,500
ลงคลิปนี้ผมก็ยีไป หมุนยอดวิวต่อกันแล้วที่นอนครับเมื่อกี้ถามว่าพอดี
ใส่เพชรอีกประมาณ 20,000กว่าบาทชุดหนึ่ง
นี่กาแฟบ้างไหม
ให้กินนำแหน่เด้อเพราะบ่ทันได้นอนอยู่มื้อนี้
เนี่ยเอานี่ใส่ จะไม่ต้องกินเย็นวะ ไม่เย็นได้ปะ
เดี๋ยวให้อะ
ดับเบิลเอกครับ
ให้ทิปให้ทิป
เป็นดิบหยัง
ให้ทิปซื่อๆให้ทิป
ค่าหยัง
ค่าหยังก็เอาไปโลด
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่กล้าตามอาการ
ของเจ้าจั่งเอา
แต่ว่า
เอาให้สาววันก่อนสาววันเอา ให้ทิป
สาววัน
ขอบคุณค่ะ
มือสาว
ค่าซักผ้าค่าซักผ้าค่าซักผ้าค่านวดเออให้ทิป
ให้มันหมานเด้อค่ะ
จ้า
ผมซื้ออันนี้มาใส่ไหมกินบ่
รถตู้ให้หน่อย
ป๊าด
อันไหนว่ามีเทคนิคบางบ่
เป็นน้ำตาลมะพร้าวใส่กาแฟ
ฮะ
ไป
ถอดทางไหนเปิดทางไหนพ่อเอกรถตู้
เปิดหลังครับ
ห้าชุดครับมื้อนี้ เขาห้อยทาง เอาห้าชุดนะครับวันนี้ ขึ้นถึงนะอุ้ยสีทองงามว่ะ บ่ไกลดอกเนาะ
บ่ใกล้จ้ะ
ชั่วโมงเดียวฮอดบ่
โอ้โห
ถึงบ่ถึงบ่ ห้าชุดครับผม
โอ้ อันนี้ชุดแม่หนึ่ง ชุดแม่หนึ่งฤทัย
อ๋อ
ที่ตัดชุดเยอะที่สุดให้น้อง
อ๋อ
คนเนี้ย
สุดยอดเลย
ใช่
ใส่หามือพี่น้อง เอ้า
หา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง